จังหวัดอิหยังบ่มีกระเทียมกิน
เอา จังหวัดอิหยังสิบ่มีกระเทียมกินละอุ้ม จังหวัดใดเขาก็มีกระเทียมกินกันเบิดนั่นแหละ
เอาอิมลองตอบมาเบิง
จังหวัด นรองยะลองยะลา
โอ้ยอิมขนาดชื่อจังหวัดยังเว้าบ่ท่องแล้วว่าไหม
โอเคโอเค จังหวัดระนองระยองยะลา
ผิด
เอ้าจังหวัดหยังละอุ้ม
เฉลยก็คือจังหวัดกระบี่
คือสิว่าจังหวัดกระบี่
เอา คุณบ่เคยได้ยินติกระบี่ไร้เทียมทาน ก็คือกระบี่บ่มีกระเทียมกินไงอิม
ติอุ้ม
แม่นอิม
มีอีกบ่
มีอีกอิมมีอีก
จัดมา
ระหว่างห้องน้ำผู้หญิงกับห้องน้ำผู้ชายคุณว่าห้องใดเหม็นกว่ากัน
เอ้า ฉันว่าเหม็นท่อกันเด้เพิ่นก็ไปขี้ไปเยี่ยวใส่คือกันแหมอุ้ม
ผิดอิมผิด
ห้องน้ำใดล่ะ
เฉลยก็คือห้องน้ำผู้หญิงเหม็นกว่าห้องน้ำผู้ชาย
ห้องน้ำผู้หญิงคือสิเหม็นกว่า
เอาห้องน้ำผู้ชายภาษาอังกฤษเอิ้นว่าหยังล่ะ
เหม็น
และห้องน้ำผู้หญิงภาษาอังกฤษเอิ้นว่าหยังล่ะ
Woman
ก็แม่นไงอิมกับห้องน้ำผู้ชายนี่เหม็นซื่อๆแต่ว่าห้องน้ำผู้หญิงนี่วู้เหม็น <laughs> ได้ว่าอิมได้ว่า
ได้อยู่อุ้มเยี่ยมเยี่ยมมีอีกบ่อุ้ม
มีอีกอิม อะไรเอ่ยเรากินแล้วรู้สึกสบายใจ
อาหารมีประโยชน์ครบห้าหมู่
ผิดอิม
อิหยังล่ะ
เฉลยก็คือหอยไง
คือสิเป็นหอย
เอากะหอยมีอย.ไงอิมหออยหอย
มีอย.อีหลีตัว
แม่นอิม
มีอีกบ่อุ้มฉันยังตอบบ่ได้จักข้ออยู่
มีอีกอิมอันนี้คุณต้องตอบให้ได้เด้อเพราะว่าอันนี้นี่เป็นความรู้ อะไรเอ่ยเคี้ยวดีมีประโยชน์คันคุณตอบได้ฉันสิให้คุณกินน้ำ
โอ้อุ๋มบ่ต้องคิดเลยฉันขอตอบเลยเด้อ
โอเค
นี่ไง AWL Alga Oil DHA
อุ๊ยรู้ได้ไงอะอิม
เอากะอีแม่ให้เฮากินเป็นประจำเนาะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร AWL น้ำมันสาหร่าย DHA ชนิดเคี้ยว เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ปลอดภัยแท้100%ได้มาตรฐานนำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย ซอยบำรุงสมองและระบบประสาท ซอยในเรื่องสมาธิ เพิ่มความจำ บำรุงสายตา และซอยเสริมภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย และก็ซอยให้เจริญอาหารนำได้จ้า
อุ๊ยถูกต้องอิมก็สั่นเฮามากินกันเลยเนาะ
โอเค
น้องอุ๋มอิ๋มรับประทาน AWL Orca Oil DHA ของ Auswelllife จะเป็นเม็ดแคปซูลเคี้ยวได้ เป็นเจลาตินละลายง่าย ดูดซึมได้หมด ไม่ตกค้างในลำไส้ ไม่ต้องกลัวอันตราย เพราะได้รับมาตรฐานจากประเทศออสเตรเลีย ปลอดภัยแน่นอน แค่เราอมไว้ในปาก เมื่อเริ่มละลายก็จะนุ่มๆ เคี้ยวเพลิน อร่อย ดีต่อสุขภาพ มี DHA และ EPA สูง น้องอุ๋มอิ๋มชอบมากเลยจ้า ส่วนเด็กๆ ไม่อยากเคี้ยวก็สามารถบีบใส่อาหารหรือว่านมทานได้เลยจ้า
ละลายในปากเลยอ่ะอุ๋ม แซ่บอ่ะ แม่น รสส้มกินง่ายบ่คาว สามารถกินได้ทั้งเด็กน้อย ผู้ใหญ่ และสตรีมีครรภ์ คนที่แพ้อาหารทะเลก็สามารถกินได้คือกันจ้า
อยากให้ลูกมีสมองดี สายตาดี สมาธิดี ภูมิคุ้มกันดี และกินอาหารอร่อยดี ต้องกิน AWL Orca Oil DHA ของ Auswelllife เท่านั้นจ้า สามารถสั่งซื้อได้ที่ LINE @Auswelllife Facebook Auswelllife Thailand ขีดบริษัท โทร 021031154 ตามนี้เลยจ้า AWL DHA Chewable เป็น DHA ที่ไม่เหมือนใครในท้องตลาด ทั้งคุณภาพที่ไว้วางใจได้ว่าลูกๆ จะได้สารอาหารที่ดี ครบถ้วน และมีมาตรฐานการผลิตที่สูงมาก แม่ๆ มั่นใจได้ว่าดีต่อลูกมากๆ เลยจ้า